สวัสดีครับ สวัสดีผู้เล่นblackdesert ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม blackdesertonline นะครับ วันนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์นะ การเล่น blackdesert จาก เริ่มต้นเลยนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะ เป็น ID ใหม่ เป็น Solo Player นะครับ แล้วก็สายฟรีเลย จะสามารถเล่นคอนเทนต์ของ blackdesert นะครับ ไปได้ถึงไหน จะมีแบบติดขัดตรงไหนบ้าง หรือว่า จะไปตันตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมาเสียเงิน หรือ <laughs> ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะ ซึ่งบางเกมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ที่แบบพอไปถึงจุดๆนึง ต้องมีปาร์ตี้ในการแบบลงดันหรือว่าล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางเกมที่ ถ้าไม่เติมเราก็จะผ่านคอนเทนต์นั้นได้ยากมากๆเลยเนี่ย ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่สมัคร ID มาใหม่นะ หรือเริ่มเล่นใหม่ แนะนำว่าให้เล่นตามเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะครับ โดยที่เนื้อเรื่องหลักนะ จะเป็น quest ด้านขวาแบบนี้นะครับ กรอบด้านบนนะฮะ จะเป็นเนื้อเรื่องหลักเนาะ ที่เหลือจะเป็น quest รอง ก็ quest รองนี้ก็คือ แล้วแต่ครับอยากทำก็ได้นะ หรือว่า ถ้าไม่สนใจแล้วค่อยกลับมาทำก็แนะนำให้ทำ quest เนื้อเรื่องหลักไปเลยนะครับ ยาวๆ โอเค เริ่มแรกนะครับ ตอนที่เราเริ่มต้นขึ้นนะ เราจะเกิดขึ้นที่ห้องหินโบราณนี้นะครับ ที่ผมทำเนื้อเรื่องไปว่า ตัวละคร NPC ที่ชื่อเอดันนะถูกค้นพบเราอยู่ในซากปรักหักพังนะครับ แล้วก็ตื่นมาพร้อมความจำเสื่อม และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะดำเนินเนื้อเรื่องไปตาม quest ที่เกมกำหนดให้นะครับ โดยการที่เราจะเข้ามาที่ค่ายทหารรักษาการภาคตะวันตกนะครับ มายังเมืองเวเลียนะ เนื้อเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะที่ปกครองที่นี่ หลังจากจบ quest เวเลียนะครับ เราจะได้อุปกรณ์นะสวมใส่ที่ชื่อนารุนะครับ ก็คืออุปกรณ์นารุหน้าตาจะคล้ายๆ อุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่ที่ชื่อทูบาร่านะ เพียงแต่แตกต่างกันตรงที่ขอบด้านข้างนะครับ ขอบโดยรอบเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน โดยพอเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ ได้หินตีบวกนะของนารุ แล้วก็ตีบวกเลยนะครับ โดยที่ เราไม่ต้องไปสนใจ เปอร์เซ็นต์การตีติดนะครับ พอจบ quest เวเลียนะครับ ก็จะมาไฮเดล พอจบไฮเดลครับ แล้วก็จะมายังคาพิออนนะครับ อันนี้ก็คือผมเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะ ไม่ได้ นอกลู่นอกทางอะไรใด ๆ เลย หรือว่าไม่ได้เอาความรู้ที่เรามีหรือเคยเล่นมาแล้วนะมาในการแบบลักไก่นะ คือเล่นตามทางสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ID ใหม่เนาะ พอมาถึงไฮเดลนะครับ มันจะมีเนื้อเรื่องหลัก ให้เราเลือกนะ ก็แล้วแต่เลยว่าเราสะดวกใจจะเล่นเนื้อเรื่องไหน เพราะว่าพอปลายทางของเนื้อเรื่องไฮเดลนะครับ มันก็จะมาจบที่ คาปิออนเหมือนกัน พอถุย พอเรามาถึงคาปิออนนะครับ แล้วก็ไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่ง quest จบนะครับ พอจบคาปิออนปุ๊บ เราจะต้องเดินทางนะครับ ข้ามจากทางนี้นะ มาเรื่อยๆ ผ่านไฮเดลนะครับ แล้วก็มายังทวีปของเมเดียนะครับ โดยเมืองที่เราจะอยู่เป็นเมืองหลักก็คืออันติโนวานะครับ พอเราทำ quest ที่อันติโนวา ที่เป็น quest ในเรื่องทั้งหมดจบนะครับ เรา จะมีตัวละครเลเวลประมาณ 56-57 นะ ซึ่งพอเราเลเวล 56 แล้วเนี่ย เราจะสามารถทำ quest เพื่อปลดล็อกอาวุธ Awake ของเราได้นะครับ หรืออาวุธปลุกพลังนั่นเองก็คือตัวนี้เลย อย่างผมเล่น Warrior นะครับ ก็จะมี Great Sword หรือดาบใหญ่นะครับโผล่เข้ามาอาวุธปลุกพลังตรงนี้ เราก็จะปลดล็อกในการ ใช้อาวุธปลุกพลังได้นะ ตรงเลเวล 56 ก็คือสำหรับใครที่เล่น quest ในเรื่องของเมเดียจบปุ๊บเวล 56 แล้วก็สามารถปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็สืบทอดด้วยนะ ตัว Succession ตัวอาวุธหลักก็คือ ถ้าใครยังชอบดาบโล่ก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากจบ เนื้อเรื่องของเมเดียแล้วก็ปลดล็อก Awake แล้วนะ เกมก็จะให้เราเดินทางเข้าสู่ทวีปทะเลทรายที่เป็นทวีปหลักของเกมนี้นะครับ เราจะค่อนข้างที่จะแบบฟาร์มที่นี่ค่อนข้างพอสมควรเลย โดยสถานที่แรกที่ผมมาถึงนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ ถิ่นฐานชนเผ่าบาซิม พลังโจมตีที่แนะนำก็จะอยู่ที่ 100 นะ แล้วก็เลเวล 53 ซึ่งเรามาถึงตรงนี้เราเลเวล 57 แล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างไม่มีปัญหาในการฟาร์มเลย โดยพอมาถึงถิ่นฐานบาซิมเนี่ยครับสำหรับใครที่มี ตัวนี้นะครับ พวกคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์นะ เนี่ยต่างๆ นานาเลยที่สามารถกดเพื่อคูณภาษาง่ายๆคือคูณ EXP อ่ะ ผมแนะนำให้กดที่เผ่าบาซิมได้เลยนะครับ มันค่อนข้างให้ EXP ที่ดีพอสมควรเลย ก็คือจากเลเวล 57 ผมก็อัพเป็น 58 นะ ก็คือพอเนื้อเรื่องมาให้ตีตรงเผ่าบาซิมเนี้ย ผมก็ทำเนื้อเรื่อง quest เนื้อเรื่องไปด้วย แล้วก็พอ quest เนื้อเรื่องเสร็จมันให้ไปสถานที่อื่นต่อ คือผมก็ยังไม่ไปนะ ก็คือยังวนๆเก็บเลเวลตรงนี้อยู่จนเลเวล 58 พอเลเวล 58 แล้วนะ ผมก็จะ quest จะให้เดินทางมาถึงนี่ ชาคาทู มาแวะชาคาทูแป๊บนึง คุยเนื้อเรื่องแล้วก็ มาที่กลุ่มซ่องโจรกาฮาร์ดนะครับ สำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบถิ่นฐานบาซินนะครับ ก็คือพอทำ quest เนื้อเรื่องตรงบาซินเสร็จปุ๊บ แล้วมา ได้มาตีกาฮาร์ดนะ ก็สามารถมากดคูณที่กาฮาร์ดได้นะครับ ค่อนข้างให้ EXP ที่ โอเคเหมือนกันนะ กดคูณไปไม่เสีย และหลังจากนั้นนะครับ พอเราจบกาฮาร์ดนะ มันจะให้เรามาหาคนขี่อูฐแถวๆนี้นะครับ เพื่อ คนขี่อูฐเนี่ยนะครับ จะพาเรามายังดินแดนทะเลทรายนะ ซึ่งในทะเลทรายเนี่ย มันจะมีกิมมิคอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่สามารถมองเห็นตัวเองในแผนที่เหมือนตัว M ที่ผมกดได้นะเนี่ยตัว M กดแผนที่มาปุ๊บอย่างอันเนี้ยมันจะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่นะครับแต่ว่าพอเราเข้าดินแดนทะเลทรายเนี่ย เราจะไม่สามารถมองเห็นได้แล้วนะว่าเราอยู่ตรงไหนของทะเลทราย เราก็จะต้องเดินตามอูฐไปเรื่อยๆนะครับอย่าเดินหนีห่างไปไกลนะเดี๋ยวอูฐมันจะหายก็คือเดินทางมาจนถึงโอเอซิสนะครับ พอเราคุย quest คุยตัวละคร NPC เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งเราเข้าสู่ เมืองบาเลนเซียนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น quest ในเรื่องหลัก ที่สำคัญต่อในเรื่อง Black Desert นะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาวุธโบราณนะพวกแบบ ฮิสเทียอะไรอย่างงี้นะหรือโอทูโรอาหรืออะไรสักอย่าง <laughs> ที่เราเจอไปตอนต้นเกมนะครับตอนที่เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วเนาะมันจะเป็นอาวุธโบราณก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของ Black Desert นั่นเอง พอเราทำเนื้อเรื่องไปสักพักนะครับมันก็จะให้เดินไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง ต่างๆนานาพอเนื้อเรื่องนะครับมันให้เรามาทำ quest นะ ที่หุบเขาที่เทียมตรงนี้นะหรือฟอร์กันทะเลทรายนั่นเองสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ผมกดคูณแล้วก็อยู่เก็บเวลมันก่อนนะจาก ที่ผมเก็บเลเวล57มา58ตรงถิ่นฐานบาซิมนะครับ แล้วก็จาก58มา59ผมก็จะมาเก็บตรงนี้นะครับโดยใช้ระยะเวลา ไม่ถึงชั่วโมงนะครับจากเวล58มา59นะผมก็จะกลับมาส่ง quest ที่ เมืองบาเลนเซียต่อนะครับแล้วก็ทำไล่ทำต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการแบบไปตามหา NPC หรือว่าไปขุดหาเหรียญในทะเลทรายนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเขาเนาะ แล้วก็พอสุดท้ายแล้วมา finish ที่เนื้อเรื่องบาเลนเซียนะครับเนื้อเรื่องสุดท้ายเลย พอผมเคลียร์พวกของใน item ของ quest ต่างๆนานาเนี่ยพอมันจบแล้วเนี่ยครับ ผมก็ เดินทางมายังฟอร์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเก็บเลเวลจาก59มา60นะซึ่ง ผมใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงเองนะครับอีก1ชั่วโมงนะกับการเก็บเลเวล59มา60เลเวล60นะครับจะเป็นเลเวล standard ของการเล่นเกม Black Desert นะครับเพราะว่าเนี่ยเราจะปลดล็อก อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น skill ที่ต้องเลเวล60ถึงเราจะอัพได้อะไรประมาณเนี้ยหรือ skill ของปลุกพลังนะครับก็จะสังเกตได้ว่าผมอัพครบทุก skill เลยนะแล้วก็อัพเต็มเลยนะครับก็จะไม่มีให้อัพหลังจากนี้อีกแล้วนะหลังจากเลเวล60ซึ่งผมจะบอกว่าหลังจากที่เล่นมาถึงตรงนี้แล้วนอกจากตัวละครเราจะเวล60นะครับตัวค่าคะแนนทักษะเนี่ยที่เป็นเลเวลเหมือนเป็น point skill นะครับเหมือนเอาไว้อัพ skill นะก็ค่อนข้างเพียงพอนะครับซึ่งผมอัพทุกอันแล้วนะครับอัพทุกอันที่ผมอัพได้เนี่ย ตามเลเวลของมันเนี่ย ยังเหลือ point อีก82เลยนะครับหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราสามารถไปเล่นคอนเทนต์อะไรก็ได้นะในโลก Black Desert นะครับจุดเริ่มต้นนะจากตัวละครเลเวล1จนมาถึง60นะ ผมไม่ติดปัญหาตรงไหนเลยนะครับที่ว่า แบบเอ้ย quest นี้เราตีไม่ได้มอนนี้เราตีไม่ได้ตัวละครเรา สู้ไม่ไหวนะ เพราะว่า ระหว่างที่เราเล่นไปนะครับเกมก็จะให้ พวกอุปกรณ์อย่างเช่นพอเราตีชุดนารุถึงขั้น V นะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นทูบาร่าบวก 15 นะ ก็จะเป็นชุดที่สามารถเสริมประสิทธิภาพแล้วก็ ไปเก็บเวลหรือทำ quest ในเรื่องของ เมเดียแล้วก็บาเลนเซียได้นะครับ สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปก็คือดินแดนคามาซิลนะครับ ดินแดนคามาซิเวียนะ ซึ่งผมก็มองว่า อุปกรณ์ที่ผมสวมใส่มาเนี่ย ผมอาจจะต้องไปเปลี่ยน พวกทูบาร่านะครับ อาจจะต้องไปเปลี่ยนให้เป็นอาวุธบอสนะ หลังจากจบซีซั่นเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวละครปกติพี่ครับ แล้วก็หลังจากเนี้ย พอเราจบในเรื่องเวเลียแล้วเนี่ย เราได้อะไรจากการเล่นซีซั่นบ้าง ที่มันจะสามารถ อำนวยความสะดวกหรือ เราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องเติมเงินนะครับ หลังจากเนี้ย ที่ผมได้มาก็คือม้านะครับ ก็คือม้าธรรมดาจะมี tier 1จนถึง tier 8นะครับ แล้วหลังจาก tier 8เนี่ยเป็น tier 9ก็จะเป็นม้า Awake หรือม้ามายานะ ก็จะเป็นม้าขั้นสูงที่ ค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคานะ แต่ว่าผมได้ม้า tier 8มานี่ก็ค่อนข้างสบายนะครับ เดินทาง ในเกม แต่ว่าตอนทำเนื้อเรื่องนะ ผมจะไม่ค่อยขี่ม้าสักเท่าไหร่ เพราะจะกดเดินเองมากกว่า เพื่อเก็บค่าพลังตรงนี้นะ เก็บค่าพลังแรงกา เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เก็บค่าลมหายใจตรงนี้นะ ค่าลมหายใจตรงนี้ยิ่งเราเดินหรือวิ่งเยอะภายในเกมนะครับ ค่าลมหายใจตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้ผมเลเวล 27 แล้ว ผมเลยไม่ค่อยขี่ม้าเท่าไหร่ ม้าผมเลยเลเวลน้อยอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับในการเล่น blackdesert ก็คือตัวนี้เลย สัตว์เลี้ยง โดยสัตว์เลี้ยงที่ผมได้มา ตอนนี้ผมมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ 6 ตัวนะ สัตว์เลี้ยงเราจะเปิดออกมาได้ครั้งละ 5 ตัวนะครับ โดยผมมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็ถ้านับจาก การที่ผมเอาสัตว์เลี้ยง ที่ได้มาเนี่ยนะครับ ไปผสมเพื่ออัพรุ่นหรืออัพ tier สัตว์เลี้ยงนะ ตรงเนี้ยผมใช้ไป 3 ตัว แล้วก็ตรงนี้ใช้ไป 2 แปลว่าจาก 6 เนี่ย บวกอีก 3 เนี่ย เท่ากับว่าผมอ่ะ จะได้สัตว์เลี้ยงมาฟรีๆเลยนะครับ 9 ตัว ซึ่งผมมองว่ามันเป็นจำนวนมากพอที่สามารถเริ่มต้นเล่นเกม blackdesert ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ คือโดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน 200-300 นะครับ ไปกับการซื้อสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็ผมมองว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการเริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบ มาเริ่มเล่น blackdesert นะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็นอุปกรณ์เนาะ คือผมมองว่าใครที่เล่นมาถึงตรงเนี้ย น่าจะตีบวก ช่วงอาวุธแล้วก็ชุดทูบาร่าระดับขั้น V ได้แล้วนะ ซึ่งผมแนะนำว่า ให้ตีเฉพาะอาวุธเนี่ย 3 ชิ้นแล้วก็ เกราะป้องกัน4ชิ้นนี้พอนะที่ขึ้น V ส่วนประดับเนี่ยนะครับไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะ ถ้าได้มาฟรีก็เอามาใส่ครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ อันไหนที่ใส่ได้แล้วบวกพลังโจมตีเยอะกว่าก็ไปใส่อันนั้นนะ หลังจากจบ เซิร์ฟเวอร์ season นะครับ ตัวประดับนี้มันเอาไปเปลี่ยนประดับปกติไม่ได้นะครับ พอเราเป็นตัวปกติแล้วเราก็จะมาใส่อุปกรณ์พวกทูบาร่าตัวละคร season นี้ไม่ได้นะ ก็เลยจะบอกว่าก็คือเอาทรัพยากรที่ได้นะครับ พวกหินตีบวกเอยเพลสแต็กเอยเนี่ย ไปลงกับ นี่นะครับอาวุธแล้วก็ชุดแค่นั้นพอเนาะเพื่อเราจะเปลี่ยนเป็นอาวุธบอสในอนาคตนั่นเอง ก็สำหรับใครที่เล่นมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ยินดีด้วยนะ คุณก็มาไกลพอสมควรแล้วก็ ความอดทนในการเล่นเกม blackdesert นี่ก็ ถือว่าอยู่ในระดับโอเคแล้วครับ อยู่ในระดับที่คุณสามารถ จะผจญภัยแล้วก็เติบโตในโลก blackdesert ได้นะ หลังจากนี้ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นตัวละครธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น เนื้อเรื่องนะ ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องหรือต้องไปไล่ทำ quest เนื้อเรื่องต่อเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ loop ของ end game อย่างแท้จริงเลยนะครับว่า หลังจากเนี้ย คุณเลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะทำอะไรใน blackdesert ไม่ว่าจะแบบอัพ gear score เพื่อไป war ปราสาทไป PVP หรือว่าไปทำคอนเทนต์ life skill ปลูกผักตัดไม้ทำเรือค้าขายอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นพ่อค้าเป็นทำอาหาร เป็นพ่อค้าปรุงยาหรืออะไรก็แล้วแต่คือหลังจากเนี้ยหลังจากเลเวล60เนี่ย คุณจะมีทรัพยากรมีเงินมีอะไรในการตั้งตัวพอสมควรเลยนะ คุณสามารถเลือกได้เลยนะ หรือคุณจะแบบ เป็นสายเลี้ยงม้าก็ได้นะครับ ไปจับม้าเพื่อมาผสมแล้วก็ หาม้า tier 9มาขี่นะครับ ก็เป็นม้ามายาที่ทุกๆคนอยากได้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เข้ามาเล่น blackdesert ใหม่นะครับ ก็สู้ๆนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ แค่ใช้ความเข้าใจและใช้เวลาสักหน่อย และหลังจากนี้ก็ จะสนุกกับคอนเทนต์ blackdesert ได้อย่างเต็มที่อย่างที่เราแบบ ตั้งใจแล้วก็ชอบเลือกเลยนะ แต่ว่า จุดนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่มาเล่นใหม่ก็ผมแนะนำนะ ยังไงก็ ควรทำเนื้อเรื่องให้ถึงบาเลนเซียให้จบบาเลนเซียนะครับ หาอุปกรณ์ใส่ให้ขั้น V นะของทูบาร่า แล้วก็มีม้ามีสัตว์เลี้ยงด้วยก็จะโอเคมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเล่น blackdesert นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ